สวัสดีครับ วันนี้มาเก็บเห็ดในป่านะครับ ตอนนี้มาเก็บคนเดียว เจอเห็ด ลูกเห็ด เนี่ยครับ โบเล่ครับ กำลังงอก ตอนนี้ยังไม่เก็บนะครับ เก็บไว้อาทิตย์หน้า ถ้าเหลือ เนี่ย อันนี้ก็กำลังงอก แต่อันนี้จะเก็บอยู่ มันใหญ่อยู่ เนี่ยโบเล่ทั้งหมดเลย โบเล่ นี่ก็โบเล่ นี่ตรงนี้ด้วย นี่เป็นลูก ลูกมันยังไม่เก็บ เก็บตัวนี้ก่อน โอ้ย แกะมีด เก็บไปถ่ายไปแกะ โอ้ย ดอกใหญ่ เก็บ โอ้ย เอาไม่ได้ มันใหญ่เกิน อยู่ในโพรง ดอกเบ้อเริ่ม วางไว้เนี่ย นี่ลูกมันยังไม่เก็บ วันนี้เดินในป่าลึก นี่ก็เห็ด แต่ไม่กินครับ นี่โบเล่ นี่เก็บ เก็บมันไป นี่ก็โบเล่ เก็บไปเรื่อยครับ อยู่คนเดียว สบายๆ อันนี้ก็โบเล่ นี่ลูกมัน อันนี้ไม่เก็บ อันนี้พี่มัน เก็บได้ แค่นี้แหละ จะเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีขี้